เวลาผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับจะเห็นว่าน้องหอยเชอรี่นะครับขึ้นมากินนะครับ ใบผงชูรสนะครับผมอย่างที่ทุกท่านได้รับชมนี้เลยนะครับผม ซึ่งเขาได้กลิ่นเร็วมากเลยนะครับเขาขึ้นมากัดกินนะครับ ไซส์อนุบาลนะครับก็ขึ้นมากินนะครับผมทั้งใบแห้งนะครับเขาก็กินนะครับนี่ ไม่จำเป็นต้องใบสดนะครับใบแห้งเขาก็กินนะครับผม กินง่ายนะครับผมสำหรับหอยเชอรี่นะครับผมนี่ ลองหาผักชูรสมาให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่กันดูนะครับ บ่ออนุบาลนี่ก็เหมือนกันนะครับดูนะครับ เขาไต่ขึ้นมากินนะครับผม ใบเหลืองใบแห้งนะครับใบเหี่ยวกินหมดนะครับผม กินง่ายอยู่ง่ายนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ครับ สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีโดยประมาณนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้ไม่ได้อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับดาวดินแวะมานะครับผม เก็บผัก นะครับผม ต้นชูรสนะครับผมไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมก็ เพื่อนบ้านนะครับผมอยู่ที่ ติดกับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับเขามีต้นผักชูรสนี่ครับหนึ่งต้นนะครับผมซึ่ง ใบดกมากนะครับ แต่เขาก็ ไม่ได้นำไปรับประทานนะครับผมก็ ดาวดินก็มาขอนะครับไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับผมก็ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับแวะมาเก็บหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อที่ว่า เราจะได้ให้เขาได้ทดลองกินอาหารใหม่ๆบ้างนะครับผม ซึ่งปกติที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเราก็ เลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมก็ให้ ในส่วนของผักตบชวาเป็นหลักนะครับผมก็มี จอกมีแหนแดงบ้างนะครับแล้วก็จอกกุหลาบนะครับที่เราให้ไว้นะครับผม ส่วนผักชูรสหรือว่าต้นตำลึงนะครับดาวดินก็ให้ไปเป็น อาหารเสริมของเขานะครับผมเพื่อที่เขาจะได้ไม่จำเจจนเกินไปนะครับผม อันนี้ก็คือใบของต้นชูรสนะครับผมซึ่ง สามารถนำไปประกอบอาหารของ คนได้นะครับคนก็นำไปประกอบอาหารได้นะครับเขาก็จะปลูก นิยมปลูกไว้ตามรั้วบ้านนะครับผมซึ่ง ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็ได้มาปลูกไว้สี่ห้าต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ต้นใหญ่เท่านี้นะครับ ส่วนที่มาวันนี้พี่เขามาปลูกไว้ก็ข้างบ้านก็ ปรากฏว่าต้นใหญ่แล้วนะครับนี่ ก็เนี่ยครับใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะครับผมนี่ ซึ่งใหญ่แล้วเขาก็ตัดอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัดออกปุ๊บมันจะแตกนี่ครับ แตกกิ่งใหม่ออกมานะครับดูนะครับ จากที่ต้นเดียวนะครับแล้วเขาก็สูงประมาณห้าสิบเซนพี่เขาก็ตัด ตัดไว้ข้างบ้านเขาก็แตกกิ่งก้านสาขามาเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกมีอะไร ก็เรียกว่าต้นยอดอ่อนขึ้นมานะครับ มีหลายกิ่งมากเลยนะครับ ซึ่งปกติก็นำไปทำผัดทำต้มได้หมดเลยนะครับผมแล้วแต่คนจะนำไปรับประทาน ไปปรุงอาหารได้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้ดาวดินก็มา เก็บไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมเป็นที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับซึ่ง ปกติแล้วดาวดินจะเก็บนะครับใบแก่เขาก่อนนะครับเพราะว่า ส่วนใบอ่อนก็จะไว้ให้เขาเติบโตต่อไปนะครับผมให้เขา เจริญเติบโตต่อไปเพื่อที่ว่า จะได้มีอาหารให้เขาอยู่เรื่อยๆนะครับผม แต่ทีนี้พอมาเจอเจ้าของเขาพี่เขาบอกว่าให้หักเอาไปเป็นยอดอย่างนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งดาวดินก็เพิ่งหักมาอย่างนี้ครับนี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวดินจะเก็บเอาเฉพาะใบนะครับนี่ เด็ดเอาเฉพาะใบอย่างนี้เลยนะครับไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ แต่พี่เจ้าของบ้านบอกว่าให้ หักเป็นก้านเป็นยอดอย่างนี้เลยนะครับนี่ ให้หักเป็นอย่างนี้เลยเป็นก้านไปเป็นก้านอย่างนี้เลยนะครับผม ไปให้อาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เดี๋ยวพอหักมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ซึ่งปกติก็จะเอาเฉพาะใบอย่างนี้นะครับแต่พี่เจ้าของบ้านบอกว่าให้หักเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะออกแตกกิ่งก้านสาขามาเองมันจะยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ ก็เลยลองนะครับ เก็บตามที่ทางพี่นะครับเจ้าของเขาแนะนำมานะครับผม ก็นี่ครับ ก็ ทยอยเอานะครับผมไม่ได้ไม่ได้เอาไปครั้งเดียวนะครับผมก็ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แวะมาเก็บนะครับผมไม่ได้เก็บบ่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะต้นเขาจะได้เจริญเติบโตนะครับ ต้นเดียวนะครับอยู่ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดู ต้นกล้าที่ดาวดินปลูกไว้ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับซึ่ง มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้า ฝนตกมาดาวดินก็จะทำการย้ายไปปลูกไว้ นะครับ พื้นที่ข้างบ้านนะครับจะได้มี ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ จะได้ได้นำเขามาเป็นอาหารของหอยเชอรี่พันธุ์สีทองต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับซึ่ง ถ้าส่วนไหนสมบูรณ์เขาก็จะใบใหญ่นะครับนี่ครับใบเขาจะใหญ่จะโตนะครับผม แต่ถ้าข้างลำต้นหรือว่า เล็กๆมันก็จะใบจะไม่โตมากนะครับ ในส่วนของลำต้นก็ใบก็จะเล็กนะครับไม่ไม่สวยงามไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใบที่เขาแตกยอดแตกอะไรมาใหม่จะสูงใหญ่นะครับใบจะโตสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผม สนใจเลี้ยงหอยเชอรี่โทรมาสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ดาวดินจะให้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมท่านใดอยาก ได้พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่ไปเลี้ยงนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งไข่หอยเชอรี่ ไปเพาะพันธุ์ไปฟักเป็นตัวก็ สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้ดาวดินก็ไปเท่านี้ครับไม่ได้ไปเยอะนะครับเดี๋ยว ก็ หนึ่งสัปดาห์ก็แวะมาเก็บทีนะครับผมมีให้ไปเยอะนะครับซึ่งทางที่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้นำไปรับประทานนะครับผม เขาบอกว่าถ้าใบมันเยอะก็จะ บดบังทัศนียภาพในบ้านนะครับผมก็ มาช่วยเก็บไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมที่ดาวดินเพาะไว้นะครับผม ว่าต้นเขาโตหรือยังนะครับมีใบเยอะหรือยังครับ นี่เป็นบริเวณด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับก็ มีการปลูกนะครับ พืชนะครับสวนครัวไว้นะครับ ติดกับ ตัว ข้างๆรั้วนะครับผมซึ่งก็จะมีอย่างที่ท่านได้รับชมนี้เลยนะครับ ต้นหอมมี ผักมีขิงนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นต้น ผงชูรสนะครับที่ดาวดินเอามา นี่นะครับทำการปลูกไว้นะครับนี่ ซึ่งเขาก็เริ่มโตแล้วนะครับซึ่งดาวดินตัดกิ่งมานะครับ ดาวดินตัดกิ่งเข้ามานะครับ ตัดกิ่งมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาปักไว้ตรงดินนะครับรดน้ำให้เขานะครับ แล้วเขาก็เริ่มแตกกิ่ง แตกยอดออกมานะครับซึ่ง ปลูกง่ายเหมือนกันนะครับขยายพันธุ์ง่ายนะครับก็มีไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวฤดูฝนจะมานี่เดี๋ยวดาวดินจะย้ายนะครับไปลงดินนะครับ ซึ่งจะไปปลูกไว้ด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวดาวดินจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมว่า พอนำไปลงดินแล้วเขาจะเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งดาวดินก็มีนะครับเก็บไป เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่บ้างนะครับเด็ดเด็ดใบไปนะครับแต่ว่าไม่ได้หักยอดนะครับเดี๋ยว ให้เขาจะได้เจริญเติบโตนะครับ ก็ลองดูนะครับผมสำหรับการขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับตัดเป็น ลำต้นมานะครับสูงประมาณ ห้าสิบเซนนะครับแล้วก็มาปักบนดินแล้วก็รดน้ำนะครับเพียงเท่านี้นะครับเขาก็จะ แตกรากนะครับลงพื้นแล้วก็ เริ่มแตกยอดนะครับแล้วก็มีใบมีอะไรขึ้นมานะครับ ถ้าไว้รับประทานนะครับมีประมาณนะครับสิบกว่าต้นนี้ก็ เพียงพอแล้วครับเพราะเราก็ไม่ได้กินทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้านำไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองเราก็ต้อง ปลูกปริมาณที่เยอะหน่อยนะครับจะได้เพียงพอเขานะครับ ก็เป็นอาหารที่ให้เสริมนะครับซึ่งหลักๆก็ ให้เป็นผักตบชวานะครับก็จะมีผักตำลึงนะครับผมแล้วก็ผักชูรสนะครับ จอกกุหลาบแล้วก็แหนแดงนะครับซึ่งให้บ้างนะครับไม่ได้ให้ตลอดนะครับ โอเคนะครับผมก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูบ่อเลี้ยงน้องหอยเชอรี่แล้วก็ให้เป็น ผักชูรสนะครับที่เก็บมาวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับดาวดินก็ เดินทางมาถึงอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ พามาดูบ่อน้องหอยเชอรี่นะครับผมนี่ หลักๆก็จะให้เป็นผักตบชวานะครับผมนี่ ซึ่งจะเห็นว่านี่นะครับเยอะมากเลยนะครับ พอมากินใบกิน รากกินหมดเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับดาวดินก็ไปเก็บนี่ครับผัก ชูรสมาฝากเขานะครับผมก็ให้เลยนะครับผมก็ให้ง่ายๆเลยครับโยนไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีพิธีตองนะครับใบแห้งใบอะไรเราก็ให้เขาได้นะครับผม เขาก็จะกินอยู่นะครับ เราก็ให้อย่างนี้เลยนะครับผม หย่อนหย่อนไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะดึงลงไปกินนะครับซึ่งใบแห้งใบอะไรนะครับ ดาวดินเคยเอามาให้เขาเขากินหมดนะครับผมไม่ไม่ได้ ไม่ได้กินยากหรืออะไรเลยนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับ ก็ให้ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดึงกินของเขาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเล็กมันก็ต้องให้ ใบมันย่อยสลายก่อนเขาจะกินนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบ่ออนุบาลนะครับหนึ่งบ่อ ก็มีปะปนกันไปนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมก็เป็น ผักชูรสนะครับที่เรามาให้เขานะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปบ่อถัดไปนะครับ บ่อนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ซึ่งก็จะกินเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับบ่อนี้ เราก็ให้ ไว้อย่างเงี้ยไว้ตามขอบบ่อนะครับนี่ ดาวดินไว้ให้ตามขอบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากินนะครับ จุดไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็มา หยิบไปกินของเขาเองนะครับ ก็หมั่นมาเติมนะครับผักตบชวาก็ยังเหลืออยู่ครับ ส่วนใบแห้งนะครับดาวดินจะมาให้ ในส่วนของลูกหอยกินนะครับเพราะว่า ลูกหอยก็เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับเมื่อกี้เพิ่งให้ไปนะครับ ลูกหอยเยอะมากเลยนะครับ อันนี้บ่ออนุบาลหนึ่งนะครับ ก็ ดาวดินก็ให้เป็นผักตบชวาเหมือนกันนะครับผมให้เป็นอย่างนี้ครับ มีแหนมีผักตบชวานะครับแล้วก็ ใบผงชูรสนะครับเพิ่งหยิบมานะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม เก่งแล้วเขาก็จะเริ่มกินได้นะครับผมฟันเขาจะแข็งแรงนะครับผม เขาก็จะแทะกินได้ นี่นะครับ ขอไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะกินนะครับ ใบ ที่เหี่ยวแห้งก็เดี๋ยวมันโดนน้ำมันจะแฉะก็จะกินง่ายนะครับ แล้วก็ให้ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกินนะครับ อันนี้บ่อนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางตัวก็ใหญ่บางตัวก็เล็กนะครับไม่ อะไรมากนะครับแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาก็ หากินของเขาเองนะครับนี่ สำหรับหอยเชอรี่นะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ท่านใดที่อยากลองเลี้ยงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับดาวดินก็มี แบ่งปันให้ทุกท่านนะครับท่านท่านใดสนใจนะครับก็ไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ก็ไซส์ใหญ่มาบ้างครับนี่ครับ ให้ไว้ตามขอบตามอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกินนะครับ ซึ่งที่ดาวดิน กล้าไว้ก็เดี๋ยวจะไป ปลูกไว้ข้างนะครับ แปลงที่ดินว่างข้างๆอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนี่นะครับ พอเขา ออกดอกออกผล นะครับขยายใบใหญ่ก็สามารถเก็บมาเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่ได้นะครับ